สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรากลับมารีวิวกันอีกครั้งนะครับกับ part ในร้านปอมๆของเรานะครับผมเป็น part ราคาถูกนะครับ part ที่จำเป็นไหมไม่รู้นะมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของ บี เอ็ม เอ็กซ์ อะครับส่วนราคานั้นจะเป็นยังไงนะครับและรายละเอียดจะเป็นแบบไหนนะครับโปรดกดติดตามคลิปนี้ได้เลยครับผม ก่อนที่เราจะไปดู part บี เอ็ม เอ็กซ์ ที่เราออกมา present ในวันนี้นะครับก็อยากให้กด Subscribe นะครับหรือว่ากดแชร์ไว้ก็ได้นะครับสำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก่อนเราจะมาดู part ชิ้นแรกนะครับผมฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าร้าน บี เอ็ม เอ็กซ์ ปอมๆของเรานี้นะครับมีสินค้าไม่ว่าจะเป็น part นะครับเป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าเป็นแบรนด์ร้านของเราเองนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์นะครับพวกนี้จะเป็นลักษณะการสนับสนุนคอนเทนต์นะครับผมถ้าไม่อยากได้เสื้อไม่อยากได้สติกเกอร์ก็มาซื้อรถ complete กับเรานะครับซื้อรถ complete กับเรามีดียังไงนะครับก็คือหนึ่งเรามีวิดีโอสอนทักษะเบื้องต้นการขี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง street ทั้ง flatland นะครับอาจจะสอนแบบงูปลาปลานะแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ยังได้ดูอ่ะเออแล้วทางเราจะพยายามทำวิดีโอออกมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมยังไงฝากร้านปอมๆของเราไว้ด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับชิ้นแรกเราจะมาดูในส่วนของฝาปิดตะเกียบนั่นเองนะครับผมแบบนี้นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับอันนี้คือฝาปิดตะเกียบนะครับฝาปิดตะเกียบเรียกได้ว่าตัวนี้นะครับสำหรับตะเกียบท่านใดที่มีเกลียวด้านในและทำฝาหายหรือว่าไขสฝาพังเลยนะครับเราจะมีตัวนี้ขายนะครับ ตัวนี้เรียกฝาปิดตะเกียบเป็นอลูมิเนียมนะมันจะมีเกลียว เอ็ม ยี่สิบสี่ และ เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับสองเกลียวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับคุณต้องดูที่ตะเกียบคุณนะครับถามผมพี่ตะเกียบรุ่นนี้ใช้รุ่นไหนอันนี้ตอบไม่ได้นะครับผมอยากให้ฟันธงมานะครับเราจะได้ส่งไปถูกอันนะครับเนี่ยในภาพนี้คือ เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ เอ็ม ยี่สิบห้า กันบ้างนะครับผม นี่ เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ เอ็ม ยี่สิบห้า เป็นแบบนี้นะครับ ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทครับผม เป็นอลูมิเนียมนะตัวนี้นะน่าใช้เหมือนกันนะครับ คือรถผมอะใช้ แบบนี้หมดเลยเพราะว่า ฝาเก่ามันยาวนะครับแล้วผมขี้เกียจตัดผมก็เลยต้องใช้ฝาแบบนี้นะครับ มาครับชิ้นต่อมานะครับเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็ประหยัดนะครับผมกับหูรัดหลักอานนะครับแบบนี้นี่หูรัดหลักอาน ตัวนี้เป็นไซส์ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับผม จะเป็นแบบบางหน่อยนะครับราคาสุดประหยัดเลยนี่ด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับ เป็นน็อตเบอร์สี่ไขแบบนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สีดำแบบนี้นะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับไม่ได้หนามากนะครับถ้าเราไปซื้อตามร้านนอกข้างนอกทั่วไปอ่ะมันจะเป็นแบบตัวหนาๆสูงๆนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะเขาขายตัวเท่าไหร่แต่ในเนี้ย ตามนี้เลยสองร้อยห้าสิบ บาทครับ และรายการต่อมานะครับจะเป็น ตลับฟรีแบบนี้ นี่ตลับฟรี ตลับฟรีแบบนี้นะครับ ตัวที่ผมโชว์อยู่เนี่ย เป็นตัวสิบห้าฟันนะครับใช้กับเกลียวเบ้าเล็กนะครับ คือเกลียวปกติตามตลาดทั่วไปเนี่ยมันจะมีแค่เบ้าเล็กกับเบ้าใหญ่แล้วมันต่างมันต่างกันไม่ไม่มากอ่ะมันต่างกันนิดเดียวนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองสังเกตดูว่าไอ้ข้างที่ใส่อยู่สิบแปดฟันอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเบ้าใหญ่แหละไอ้เบ้าเล็กมันก็จะเล็กกว่ากันนิดเดียวนะประมาณนี้ตลับฟรีสิบห้าฟันนะครับนี่แบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับราคาชิ้นละสามร้อยบาทเท่านั้นครับผม ด้านข้างแบบนี้ ราคาสามร้อยบาทเท่านั้นครับผมต่อมานะครับเรายังไม่ก้าวข้ามตลับฟรีนะครับรายการนี้นะครับก็ยังเป็นตลับฟรีอยู่แต่ว่าเป็นตลับฟรีสิบหกฟันนะครับ คือตัวนี้หน้าตาดีเลยแหละ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้ามันนะครับ แล้วนี่คือด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ อันนี้ใช้กับเบ้าใหญ่นะครับ ก็เป็นแบบปกติเนาะนี่แบบนี้เลย ราคาสามร้อยบาทเหมือนกันครับผม รายการต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของยางในบ้างนะครับยางในอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแบบปกติมันก็ใช้ได้แหละแต่ที่ผมเอามาขายตัวเนี้ยคือคุณภาพมันดีกว่า ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือสมมุติว่าคุณซื้อยางในแบบถูกมาใช้ที่เป็นเส้นละร้อยใช่ป่ะคุณจะต้องเติมลมค่อนข้างจะบ่อยนะครับแต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะเก็บลมได้ดีนะครับกับยางในที่มีชื่อเรียกว่าชวาเบ้นะครับผมจะเป็นรุ่นนี้นะครับตัวนี้เลยยางในชวาเบ้นะครับขนาดยี่สิบนิ้วนะครับ ตัวนี้เขาว่ากันว่า ใช้ได้ยัน สองจุดสี่ นะครับซึ่ง สองจุดสี่ ในที่นี้นะครับยางในเส้นละร้อยก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่ากรณีคุณเติมลมที่ หกสิบ พี เอส ไอ นะครับยางในมันจะขยายครับไม่ว่าจะเป็นยางในที่เขาเขียนว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดหนึ่ง สองจุดสี่ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะคุณเติมแค่หกสิบปอนด์แต่ในกรณีคุณเอาไปเติมร้อยปอนด์ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า สองจุดสี่ ไม่มีใครเขาเติมร้อยปอนด์นะครับ สองจุดสี่ ไม่มีใครเติมร้อยปอนด์นะครับคุณใจเย็นๆนะครับค่อยๆฟังนะครับกรณีเติมร้อยปอนด์จะเป็นพวกรถแฟลตแลนด์ซึ่งยางนอกที่เขาใช้กันนะครับมันใหญ่สุดเลยอย่างผมใช้เงี้ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับถามว่าเติมร้อยปอนด์กับยางในตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเส้นละร้อยใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ายางนอกต้องไม่เกิน สองจุดหนึ่ง นะครับผมและยางในตัวนี้นะครับข้อดีอย่างที่บอกลมมันออกน้อยมากนะครับสมมุติว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยคุณอาจจะต้องเติมลมถึง ห้าครั้งไปสมมุติถ้าเป็นยางในเส้นละร้อยนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้คุณเติมลมวันเว้นสองวันยังได้เลยนะครับอย่างสายขี้เกียจอย่างผมอย่างเงี้ยสองวันสามวันเติมลมทีหนึ่งนะครับผมผมก็ใช้ยางในตัวนี้อยู่ราคาเส้นละสองร้อยห้าสิบบาทครับ แล้วเรามาดูรายการต่อมากันบ้างนะครับนี่ยางในเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวนี้นะครับนี่ คือเบากว่านี้ก็หามาครับแต่ผมว่าอันนี้เบาที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าจุ๊บลมมันจุ๊บพลาสติกด้วยแต่ตัวนี้จะเหมาะกับพวกที่เป็นรถ street นะครับ บอกเลยว่า ตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับที่บอกว่าทำไมเหมาะกับรถ street เพราะว่ารถ street อะเติมให้แข็งให้ตายยังไงก็แค่หกสิบปอนด์นะครับตัวนี้ถามว่า flatland ใช้ได้ไหมอย่างผมผมใช้อยู่ข้างหลังแต่ผมเติมเพียงแค่เจ็ดสิบปอนด์นะผมยังไม่เคยลองเยอะไปกว่านี้นะครับผมกลัวมันระเบิดนะ ถามว่าดีไหมหนึ่งเลยดีเพราะว่าน้ำหนักมันจะหายไปถึงหนึ่งร้อยกรัมเลยนะครับน้ำเนี่ยยางในตัวเนี้ยมันหนักเพียงแค่สามสิบแปดกรัมตามที่บอกเนี่ยสามสิบแปดกรัมเนี่ยสำหรับผมผมว่ามันน่าจะเฉพาะตัวยางในที่เป็นพลาสติกยังไม่รวมจุ๊บนะแต่ถ้ามันรวมจุ๊บมันน่าจะประมาณสี่สิบปลายๆอ่ะประมาณนี้แต่ก็เบาอยู่ดีเบากว่ายางในที่เป็นยางอยู่ดีนะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้คือยังไม่เคยมีใครลอง test ร้อยปอนด์ในบ้านเรานะครับแต่ว่าผมเห็นญี่ปุ่นใช้กันนะระเบิดก็คือช่างแม่งเลยประมาณนั้นนะครับสำหรับยางในตัวนี้ราคาอยู่ที่เส้นละสี่ร้อยบาทครับผมสำหรับสี่ร้อยที่น้ำหนักหายไปหนึ่งขีดผมว่าเป็นอะไรที่น่าลงทุนและน่าลองนะเพราะสองเส้นเนี่ยสองขีดเห็นเห็นเลยคุณหมดเพียงแค่แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่มองยางในเบาๆตัวนี้ตอบโจทย์ไม่มีอะไรเบาไปกว่านี้อีกแล้วนะครับถ้าเบากว่านี้ก็ต้องเป็นจุ๊บเล็กนะครับจุ๊บเล็กซึ่งมันจะมีน้ำหนักที่เบากว่านี้แต่ว่ามันเติมลมค่อนข้างจะยากนะครับยังไงก็เอาแบบนี้ดีกว่าจุ๊บใหญ่นะครับใช้ไซส์ปกติเลยนะครับผมเส้นละสี่ร้อยเท่านั้นครับผม รายการต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของเบาะกันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นเบาะรางราคาโคตรถูกนะครับใบละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เบาะสองร้อยเก้าสิบนะครับผมดูทรงก่อนทรงก็มันออกแนวโอสคูแต่ตัวงานทำมาได้ดีเลยนะเนี่ยสังเกตดูนะครับตัวงานทำมาได้ดีนะครับมีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับผม เรามาดูใต้ ด้านล่างกันมั่งนะครับด้านล่างจะเป็นแบบนี้เป็นเบาะรางนะครับอย่างที่บอก นี่เขียนอะไรมาสักอย่างไม่รู้ ลองอ่านกันดูนะครับ สินค้าตามภาพเลย สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ถามว่า สองร้อยเก้าสิบ นี่ส่งฟรีด้วยได้ไหมไม่ได้นะครับ กรณีไม่อยากเสียค่าส่งมารับได้ที่ ห้า แยกวัชรพลซอยร่วมมิตรพัฒนานะครับผม ใครขายถูกกว่า สองร้อยเก้าสิบ ไปซื้อครับ
ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าไม่เจอถูกกว่านี้ก็มาซื้อที่นี่ฮะ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นี่แบบนี้ต่อมานะครับ เราก็มาดูเบาะกันอีก แต่ว่าเป็น Pivotal ทรง slim แบบนี้เลย แต่ว่ามันไม่ค่อยเนียบนะ เรื่องการเก็บงานต้องบอกอย่างนี้ ด้วยความที่ราคามันเพียงแค่ ห้าร้อย บาทนะครับ ด้านล่างมันเป็นแบบนี้เห็นไหมมันไม่ได้เย็บมา มันหลุดมานะครับสำหรับท่านใดที่อยากซื้อเบาะไปตัดนะครับทำทรงแฟลตแลนด์สมัยก่อนเนี่ยเขาจะตัดเบาะแบบนี้เฉือนงี้เลย เฉือนหัวกุดเลยนะครับ ไม่ซีเรียสกับการเก็บงานแบบนี้นะครับ หรือว่าท่านใดที่ซื้อไปเล่นและอยากได้เบาะราคาถูก ไม่สนใจสภาพ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ด้านล่างเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ รายละเอียดไม่เก็บงานคือตรงนี้นะ เนี่ยงานมันหลุดแบบนี้นะ ใบละ ห้าร้อย ผมได้มาแค่ สอง ใบนะ ท่านใดสนใจสามารถ inbox ได้เลยครับผม ต่อมานะครับก็ยังมาดูในส่วนของเบาะกันอยู่นะครับ แต่เบาะตัวนี้เป็นเบาะ combo seat นะครับของ Haro นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นตัวติดรถ Complete นะครับ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นี่ทรงมันนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าทรงทรง mid นะ มันยังไม่แฟตจ๋านะสำหรับผมผมให้เป็น mid เฉยๆนะ ด้านบนเป็นแบบนี้นะครับ Haro Bus Line นะครับ ไม่สามารถปรับองศาได้เพราะว่าเป็นเบาะ combo นะครับ สังเกตจากตรงนี้นี่ เห็นปะเนี่ยมันไม่มีเขี้ยวอะไรรองรับเลยนะครับ คือเสียบปุ๊บจบปั๊บเลยนะครับ เนี่ยมันไม่สามารถปรับเอนได้นะฮะ คือเป็นเบาะแบบตายตัว combo ด้านหลัง เป็นโลโก้ผ้าแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้ อันนี้ด้านหลังด้านหลัง เป็นงานหนังนะหนังเทียม ท่านใดหาหนังจระเข้ต้องไปสมุทรปราการนะฮะ
มึงบ้าหรือเปล่า
มองด้านนี้กันบ้างนะครับ ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ตัวนี้นะครับ หลักอานยาวงี้เลยดูดิ ยาวปี๊ดเลยนะ ไม่สั้นนะ หลักอานไม่สั้นนะสำหรับท่านใดแบบเอ้ยเอาไปใส่ flatland ได้ไหมได้ เพราะว่า flatland สมัยเนี้ยรถมันเบา แต่ถ้าเป็น flatland รถหนักๆผมกลัวตรงนี้มันจะหลุดนะ แต่ถ้าแบบไม่ได้เล่นท่าแบบลึกท่าล้อเดียวท่าท่านยังสองล้อติดอยู่กับพื้นน่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นท่าแบบเล่นท่าล้อเดียวเล่น steamroller เล่นท่าชุดที่เป็นล้อเดียวกับพื้นเนี่ยอันนี้เอาไม่อยู่นะบอกก่อน แต่ใส่เอาทรงอ่ะได้ ใส่เอาประหยัดได้นะครับ กับ Haro Bus Line ราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับผม ต่อมากันบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของชุดคอ Integrate นะครับ แบบไม่มียี่ห้อ ราคาชุดละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชุดคอ Integrate นะ นี่ชุดคอ Integrate อันนี้คือชุดคอ Integrate นะครับชุดละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เป็นแบบนี้นะครับก็มีฝา มีแหวนมีลูกปืนสองตัวนะครับแล้วก็มีฐานลูกปืนให้นะครับเป็นอลูมิเนียมแต่ตัวนี้ที่มันไม่มีฐานลูกปืนให้เพราะว่าผมแกะออกมาใช้เองนะครับของยังมีเหลืออยู่นะของใหม่อ่ะ ท่านใดหาชุดคอแบบราคาถูกใช้ได้ก็มีตัวนี้นะผมใช้เองหลายตัวแล้วไม่มีปัญหานะครับ หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้ครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของ Mid บี บี นะครับชุดกระโหลกนะครับ คือตัวนี้อุ้ยคือตัวนี้นะครับห่ออย่างดีเลยครับห่อไม่ได้กะว่าไอ้นี่เลยก็ชุดกระโหลกอ่ะนะก็จะมีลูกปืนสองตัวนะครับตัวค้ำแล้วก็มีแหวนให้ห้าตัวนะครับมาพร้อมกับอะแดปเตอร์แหวนใบจานขนาดสิบเก้ามิลนะครับผมตัวนี้เลยชุดนี้เลยเนี่ยอยู่ในชุดเนี้ย ถามว่าพี่มีรูปไหมมันมีรูปแบบไปดูในเว็บได้เลยแต่อันนี้ผมขี้เกียจแกะออกมาให้ดูนะครับขี้เกียจแพ็คราคาเพียงแค่สี่ร้อยบาทนะครับอันนี้บอกก่อนนะชุดใหม่นะสี่ร้อยเนี่ยฝามันอ่ะจะเป็นพลาสติกนะครับไล่เบานะครับ ปืนประมาณนี้นะครับตัวต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของนวมจักรยานตัวนี้ โอ้โหมองไม่เห็นนี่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  นวมจักรยานของเขานะครับ ป้ายเป็นแบบนี้ นี่เขา ไอชิ้นนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามชิ้นนะครับบอกก่อน มันจะมี นวมที่ใส่คอนะครับใส่ตรง stem แล้วครับแล้วก็มีนวมใส่บาร์บนนะครับแล้วก็นวมที่ใส่ตรงเฟรมนะครับด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันใส่แล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับได้สามชิ้นนะครับ และรายการสุดท้ายนะครับเป็น ดุมหลังนี่ตัวนี้เลย ดุมหลังที่สำคัญขับซ้ายนะครับตัวนี้ ดุมหลังขับซ้ายนะครับ full bearing แกนสิบสี่มิลฟังเสียง ลื่นไหม ก็ลื่นอ่ะ มันต้องลื่นอยู่แล้วล่ะครับเพราะมันเป็นแบริ่งนะฮะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะ นี่แบบนี้ดูอีกฝั่งหนึ่ง เป็นสีเงินนะครับตอนนี้เหลือแค่สีเงินสีเดียวนะครับสีดำหมดแล้ว ครับก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของรีวิวในวันนี้นะครับเป็นของชิ้นเล็กๆนะฮะอยากดูตัวไหนเพิ่มก็ลองเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่หารถ complete ไม่ว่าจะเป็นรถแต่งนะครับ หรือว่ารถ complete รถมือสองอะไรเงี้ยสามารถสอบถามได้นะครับ ลงให้ในหน้าเพจแล้วนะครับ ผมอัปเดตทุกอย่างให้ในนั้นแล้วนะครับ นอกเหนือกว่านั้นไม่มีนะ มีแค่ที่ลงไว้ให้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนับสนุนร้านเราเราต้องขอขอบคุณขอบคุณจริง ๆ ครับ ไม่มีท่านไม่มีผมวันนี้นะฮะบอกก่อนนะครับ แล้วผมสัญญาเลยว่าผมจะทำทุกอย่างตอบแทนอย่างเช่นคลิปวิดีโอสอนหรือว่ารายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งคือจะไม่ให้คุณซื้อของซ้ำซ้อนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราเตือนไม่ฟังนะครับ คุณอยากซื้อเราจัดให้คุณได้นะครับ ดันทุกเคสไม่มีกั๊กนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วย และคลิปหน้านี้นะครับ ผมว่าผมจะสอนท่า basic เบื้องต้นนะครับ ที่ผมเคยสอนไปทั้งสี่ episode แต่ผมจะเอามารวมกันนะครับ ให้มันอยู่ในคลิปเดียว เป็น combo แรกที่เรียกได้ว่าเป็น combo ที่เล่นง่าย ๆนะครับ แล้วก็เล่นได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ จะได้ไม่เบื่อเนาะจะได้ไม่เซ็ง คือบางคนเขาอาจจะรวมได้แหละ แต่บางคนเขาอาจยังรวมไม่ได้ไง แล้วเขาไม่ได้คิดแบบนี้ไง ผมเลยอยากทำให้เป็นไกด์เพื่อที่จะให้คุณเล่นได้สนุกมากขึ้น ทั้งๆที่ท่าเล่นเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ยากเลยนะครับ ยังไงผมจะพยายามทำต่อไปนะครับ แล้วคลิปหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสี่ episode ที่ผมสอนเนี่ย แล้วผมเอามารวมกันเนี่ยยำรวมกันแล้วเนี่ยท่าพวกเนี้ยมันมีท่าอะไรบ้างนะครับ กับ combo แรกของสาย flatland ที่โคตรจะง่ายนะครับ และทุกท่านทำได้เลยนะครับ ยังไงกดติดตามไม่ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ